สวัสดีนะครับ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ วันนี้มาตามชุดนี้กันนะครับ ชุดที่ใช้อาหารจิ้งหรีดเลี้ยงนะครับ ทดสอบเลี้ยงให้กับ น้องที่อยู่กาญจนบุรีนะครับ ส่งอาหารมาให้ทดลองทำให้ดู ตอนนี้เติมอาหารครั้งที่สามแล้วนะครับ เติมอาหารครั้งที่สามจริงๆเนี่ยชุดเนี้ยเติมรอบนี้เราสามารถคัด ด้วงไซส์ใหญ่ขายได้แล้ว แต่ผมจะยังไม่คัดนะครับ จะเก็บไว้ หกกะละมังที่ที่แยกขุนมาได้เนี่ยจะเก็บไว้เก็บครั้งเดียวเลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันได้กี่กิโลนะ ก็น่าจะเก็บอีกประมาณ อาทิตย์หน้านะครับ หรือว่าอีกประมาณสิบวันข้างหน้านี้แหละครับ รวมระยะเวลาเลี้ยงก็เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เลยว่าเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะเดือนกว่าแล้วตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูสักกำมังสองกำมังนะครับ เป็นชุดที่ทำด้วยอาหารจิ้งหรีดนะครับ อ่ะ ตอนนี้อาหารที่ ใช้ขุนนะครับ เตรียมเสร็จเตรียมไว้เรียบร้อย ส่วนกำมังนี้เป็นกำมังที่ เรา ใช้อาหารจิ้งหรีดกับ มันอัดเม็ดนะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยได้เปิดเข้าไปดูนะครับ แต่ว่า วันนี้เราเติมรอบสามซึ่งอย่างที่บอกนะครับ เติมรอบสามเนี่ย มันจะมีด้วงที่ไซส์ที่เก็บได้แล้วนะครับ ไซส์อย่างนี้นะครับ เพราะมันสามสิบกว่าวันแล้วนะ มันก็จะมีด้วงไซส์ใหญ่ ไซส์นี้ก็ร้อยห้าสิบตัวร้อยหกสิบตัวได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะยังไม่เก็บนะ อย่างหนึ่งคืออาหารมันยังไม่พร้อมด้วยนะครับ อาหารยังไม่ดีนะครับ กลิ่นด้วงอะไรเนี่ยยังไม่โอเค เราก็จะขุนอีกรอบหนึ่งเหมือนเป็นการล้างท้องไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากำมังหนึ่งเนี่ยมันจะได้สักร้อยกว่าตัวไหมนะครับ หลังจากที่ขุนมาได้ในระยะนี้แล้ว ถ้ามันเหลือสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตัวก็ถือว่าโอเคนะครับสิบ สิบห้า เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ แต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยใช้ได้นะครับ ด้วงก็ โตดีเลยนะครับ ดีกว่าที่ผม คาดไว้แต่ตั้งแต่ต้นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ก็สรุปว่าใช้ได้นะครับ อาหารจิ้งหรีด สามสิบ เผื่อใครที่ สะดวกอาหารจิ้งหรีดนะครับ ใช้ได้ แต่เรื่องกลิ่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กลิ่นจะต่างจากอาหาร อาหารวัวนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบ สิบห้า สิบ สิบห้า น่าจะสามสิบเนาะ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ดูด้วงตัวใหญ่นะครับ ด้วงอ้วนนะครับ ด้วงอ้วนใช้ได้ แล้วก็ตาย ไม่เยอะนะครับ ห้าสิบ กำมังนี่เกือบโลนะเนี่ย ห้าสิบห้า มีตัวเล็กๆยังปนอยู่นะ ตัวเล็กก็ไม่ต้องนับเผื่อมันจะไปตายนะครับหกสิบ โอ้โหน้ำหนักดีด้วย หกสิบห้า ตัวตันปักเลย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อยู่ประมาณร้อยยี่นะจะได้มั้ง แปดสิบ เป้าหมายอยู่ที่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบตัวต่อกระมังนะครับ เป้าหมายอยู่ที่แปดขีดอ่ะก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แปดสิบห้า เก้าสิบ โหหนอน ตั้งไว้กลางแจ้งนะหนอนเยอะมากนะครับ ไม่ใช่กลางแจ้งหรอก เก้าสิบห้า บางสองนี้ได้ร้อยสิบเจ็ด กำลังสองที่ได้น้อยเพราะว่าอาหารมันหมดไปสองสามวันเลยแหละแล้วด้วงมันก็เริ่มกัดกันตายแล้วนะครับ อาหารมันไม่เหลือสภาพแล้วนะครับ อีกกำลังหนึ่ง กำลังนี้ นี่คืออีกกำลังหนึ่งกำลังที่สามนะครับที่ใช้ อาหาร จิ้งหรีดเลี้ยงนะครับ ส่วนที่ใช้ อาหารวัวเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยว ก็คือฝาชมพูเนี่ยครับ ยังดีอยู่นะเพราะมันเติมทีหลังนะครับ อาหารยังสวยอยู่ ยังหอมอยู่ก็จะยังไม่เติมวันนี้นะครับ คืออาหารวัวเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วเพราะที่ทำคลิปให้ดูทุกวันนี้มันก็เป็นอาหารวัวอยู่แล้วเราก็ไม่มีความสงสัยนะครับว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้ยังไง เพียงแต่ว่าอันนี้เราใช้กากมันอัดเม็ดนะครับ เอ่อเอาก็เหลือกำมังเนี่ยก็ทำให้จบเลยแล้วกันเนาะไม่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 ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ อ่ะอาหารนี้ผสมไว้แล้วนะครับ อัตราส่วน กากมันหนึ่งกิโลต่ออาหาร สี่ขีดนะครับอัตราส่วนกากมันกากมันตากแห้งนะครับ ชั่งตอนแห้งนะไม่ใช่ชั่งตอนเปียกนะครับ กากมันตากแห้งหนึ่งกิโล ต่อหัวอาหารสี่ขีดนะครับ ตักมาครึ่งกะละมังนะครับ แฉะๆอย่างนี้เลย เน้นแฉะนะครับ เนี่ยเป็น เหลวๆอย่างนี้เลยนะครับ ขยำขยำให้ดีมันจะมีหินมีอิฐติดมานะเพราะเขาเขาตากลานนะครับ จะเห็นว่ามัน เป็นแป้งเปียกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ โรยเปลือกมะพร้าว สับที่ ควรจะควรจะเป็นเปลือกมะพร้าวสับที่ชื้นนะครับ ไม่งั้น ลงไปดูดน้ำแห้งหมดนะครับ เปลือกมะพร้าวสับที่ชื้น ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับสามสี่กรัมห้ากรัมได้เลย ผมก็ใส่ไปห้ากรัมเต็มที่เลยเหมือนทำกำมังฟักเลยนะครับ เหมือนทำกำลังฟักทุกอย่างนะครับ ความชื้นความแฉะน้อยกว่านิดนึงแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูกำลังนี้ได้อีกกี่ตัวนะ กำลังนี้น่าจะดีนะ เพราะมัน มีตัวเล็กๆอยู่เลย เพราะอาหารยังยังไม่หมดนะ แต่กรณีอาหารไม่หมดมันก็มีอีกอย่างหนึ่งคือด้วงไม่เยอะก็เป็นไปได้นะครับ อ๋อแต่นี้ไม่ไม่น้อยหรอกใช้ได้อยู่ นี่อาหาร เอ่ออาหารวัวนะครับ นี่อาหารวัวนะครับสิบ เออไม่ใช่อาหารจิ้งหรีดนะครับขอโทษที ผสมอาหารจิ้งหรีดนะครับ สิบห้า ยี่สิบ กลิ่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เสียเรื่องกลิ่นนะครับ ยี่สิบห้าส่วนเรื่องด้วงโตโตปกติ สามสิบ สามสิบห้าแต่ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ วิธีวิธีแก้เรื่องกลิ่นก็คือต้องเก็บให้เร็วขึ้นนะครับสี่สิบคืออย่าปล่อยให้อาหารหมดอย่างนี้นะครับ อย่าปลดอย่าปล่อยให้อาหารเป็นสีดำพออาหารเริ่มออก ออกสีเหลืองๆเทาเทาๆก็ต้อง ก็ต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องเก็บแล้วนะครับ สี่สิบห้า กำลังนี้เยอะนะเนี่ย ห้าสิบ กำลังตะกี้ด้วงอาจจะเยอะเกินนะครับ เยอะเกินมันกินอาหารหมดไว พอพออาหารหมดไวมันก็ ก็แย่งกันแล้วทีนี้ กัดกันตายนะครับ หกสิบ เพราะถ้า ปริมาณด้วงที่มันพอเหมาะก็จะ สวยนะตัวสวยนะ หกสิบห้า ปริมาณที่พอเหมาะก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวต่อกะละมังนะครับ เท่าไหร่เลยเนี่ยเจ็ดสิบหรือเปล่า คร่าวๆเนาะอยู่ประมาณนี้ครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า กะละมังนี้น่าจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแหละ กะละมังนี้เป็นโลนะครับ ชั่งเพียวๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นโลแหละ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า ผมกะว่าจะเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับชุดนี้ เพราะมันมีด้วง เป็นด้วงจัมโบ้หลายตัว หนึ่งร้อยโอ้กำลังนี้เป็นโลจริงแหละ ร้อยห้า เดี๋ยวต้องแบ่งไปใส่กำลังล่างบ้างไม่งั้นมันจะเยอะเกินนะครับ ร้อยสิบเอาใส่ไปร้อยร้อยสามสิบตัวพอ ใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆนะครับ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบเอาร้อยสามสิบตัวพอเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะครับ โอ้โห หนักใส่อาหารซะเยอะเลย ไอ้นี่ตะกี้ร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เพิ่มไปนะครับ ร้อยสามสิบแล้วนะ ใส่เพิ่มไปอีกห้า สิบ สิบสามเนี่ยร้อยสามสิบหมดแล้ว นะครับผสมอาหารจิ้งหรีดก็ได้ผล ดี ในระดับที่ ดีนะครับผมให้แปดเต็มสิบนะครับ แต่ก็ยังด้อยกว่า หัวอาหารวัวนิดนึงในเรื่องของกลิ่นแค่นั้นเอง เพื่อนๆที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงด้วงนะครับอาจจะเลี้ยงไว้กินเองนะครับหรือว่าเลี้ยงไว้เผื่อได้ขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ที่ผมขึ้นให้นี้ก็ได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาข้อสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับโดยเฉพาะช่องทาง Facebook ผมจะสะดวกนะครับ